สวัสดีค่ะ อ่ะ ดีเลย สวัสดีครับเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ แล้วผมก็เป็น innocent อีกแล้ว วันนี้ผมกลับมาเล่นเกม Murder Mystery 2 โอ้ อ้าว แล้วเขาตายได้ไง What แล้วนี่มันแล้วตรงนู้นมันแล้วตรงนี้มัน เขาแยกร่างได้ด้วยเหรอ มันมีพลังใหม่เหรอ What อ๋อ มีคนค้ากันอยู่ตรงนู้นผมเดินเข้าไปทำไมเนี่ย อ๋อเมื่อกี้ยังงงศพอยู่ โอเค สู้ๆ แต่ยิงโดนไหมเนี่ย <laughs> ยิงโดนไหมไม่รู้แต่โดนแทง 100% โอเคลองดูเขากัน อ๋อนั่นมันแฮกเกอร์นี่ ของเข้าใจ <laughs> นี่น่าจะเป็นแฮกเกอร์แน่เลย <gasps> ผมเป็นฆาตกรโอ้โหดีเลยดีเลย <laughs> อ้าวทางนี้มันเป็นทางลับเหรอ เมื่อกี้ผมมาอ๋อ ผมเพิ่งรู้แล้วเนี่ย ดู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  ดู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  ตายซะ <laughs> อะไรไม่ใช่ผม วู้ฮู้ โยน ไม่โดน อ๋อมันมี delay นี่ผมเพิ่งรู้ว่าโยนมีดมี delay โอเคสวยงาม อ๋อคนนั้นมีมีดล่ะมา วู้ฮู้อ้าวเฮ้ย <laughs> มีคนแอบตรงนี้ เขาอยู่ไหน อ๋อผมโยนมีดเร็วก่อน วู้ฮู้ วู้ฮู้โอ้เกือบ โอ้โอ้ต้องกระโดดหลบ อ่ะ ผมโยนโดนด้วยนะ สวยงามโดนทุกคนนอกจากคนถือปืน โอเคเขาน่าจะหลบมาทางนี้วู้ วู้สวยงาม <laughs> ผมเป็นฆาตกรที่เก่งที่สุดในโลก มั้งผมก็ไม่มั่นใจผมก็ไม่เคยเจอฆาตกร เยอะมาก GG Well Play จริงๆผมห้ามโอหังมากเกินไปเพราะเดี๋ยวผม น่าจะตายตาหน้าแน่นอนบาปกรรมตามทัน โอ้ my god <laughs> ทำไม skin เขาเป็นแบบนี้ โอ้ my god โอ้แล้ว skin คนนี้คืออะไรเนี่ย โอ้ผมเข้าเซิร์ฟอะไรมาเนี่ย โอ้ my god หวัดดีหวัดดี ดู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 ผมมีโอกาสแค่ 2% ที่จะโอ้ <coughs> ตกใจเลยคุณมาจากไหนนะ <coughs> เขาเป็นฆาตกรเขาเป็นฆาตกรคนนั้นโอ้ no และคนที่ตายเมื่อกี้ไม่ใช่คนถือปืนนะ ใช่คนถือปืนปะ เขายังอยู่ที่ศพอยู่ เขากำลังฆ่าศพอยู่ เอาเฮ้ยคนนั้นเขาเดินเข้าไปเฉยเลย What อ้าวแล้วเป็นคนถือปืนด้วย <laughs> คนถือปืนเดินเข้าไปชิวๆเลย แล้วผมจะ เอาปืนทันไหม <laughs> ชักปืนออกมาไม่ทัน <laughs> อย่างน้อยปืนมันก็ออกมาตรงนี้มันอาจจะหยิบง่ายกว่าหน่อย ถ้าวิ่งกันไป2คนน่าจะเสียสละ1คนแล้วอีกคนนึงก็เอาปืนยิงน่าจะทันอยู่นะแต่เสียดาย มีผู้เล่นเหลือมีผู้เล่นที่เป็นคนดีเหลือแค่2คนแล้วอีกคนหนึ่ง AFK อยู่ ไม่น่าจะรอดละ โอ้โอ โอ้โอ <laughs> เอามันมีทางหลบไปทางนี้ด้วยดิ โอเค คนนี้เขาหา skin แบบนี้มาจากไหนเนี่ยอยากรู้จังเลย <laughs> ผมไม่ได้สนใจเกมนี้แล้วผมสนใจ skin มากกว่า โอ้โห แทบจะเป็นไปไม่ได้มันต้องใช้2อุ อ่ะแล้วตอนนี้ก็เหลือแค่1คนแล้ว RIP <laughs> ตู้ดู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 อ่ะผมอยู่ฝ่ายคนดีอีกแล้ว สวัสดีครับ ผมไว้ใจคุณได้ไหม มองกำแพงทำไมมองด้วยกันแล้วกันมองกำแพงด้วยกัน แต่จริงๆแล้วผมไม่ได้มองกำแพงโอ้มีคนยิงกันแล้ว ใครยิงกันตรงไหน อ้าว อ้าว แป๊บนึง what มันเกิดอะไรขึ้น เมื่อกี้ตอนปืนอยู่คนตายมีถือปืนแล้วอยู่ดีก็ไม่ถือปืน ฮะ What What มันเกิดอะไรขึ้นไม่รู้ ผมงงมากเลยเมื่อกี้ดูไม่ทัน เดี๋ยว พอ มาดูรีเพย์ <laughs> เดี๋ยวผมต้องมาดูคลิปเอง ว่าเกิดอะไรขึ้นที่หลัง ตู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 หวัดดี คนเสื้อเขียวที่เป็นฆาตกรรอบที่แล้วใช่ไหมผมน่าจะไว้ใจคนนั้นได้เพราะโอกาสที่จะเป็นฆาตกร สองครั้งติดต่อกันมันน่าจะต่ำมากเกมเนี้ย น่าจะแทบเป็นไปไม่ได้แหละ หวัดดี ยืนอย่างน่ากลัวแต่น่าจะ AFK มากกว่า โอ้ วัด อยู่ดีก็โดนยิง วัด โอ้โหตายกันเต็มเลย โอ้โห ยิงพลาด ฆาตกร สู้กันผ่านประตูเล็กๆแค่นี้ โอ้หลบสวยนี่ ดูจากมุมมองของนายอำเภอดีกว่า โอ้โหเมื่อกี้มีด <laughs> เกือบโดน อ๋อฆาตกร ฆ่านายอำเภอได้แล้ว แย่แล้ว เขาแคมป์ปืนได้แต่ถ้าเวลาหมดมันก็ถือว่าฆาตกรแพ้ใช่ไหมถ้าผมเข้าใจถูก เอ้า หยิบปืนโอ้โห ชักปืนออกมาไม่ทันน่าเสียดาย ส่วนน้องคนนี้เขาก็ AFK แหละ <laughs> อ้าวเขารู้ได้ยังไงว่าอยู่ข้างบนโอ้ my god อ้าว เขาติด <laughs> ตัวสูงไปหน่อย ฮะ แป๊บนึงทำไมมันมีเสียงปืนอ่ะ อ๋อมันมีคน ทำไมผมดูคนนั้นไม่ได้อ่ะ <laughs> ผมก็คิดว่ารอดกันแค่สองคน อ๋อนั่นมันเป็นแฮกเกอร์เหรอแฮกเกอร์เข้ามาหยิบปืน <laughs> มันทำอย่างนี้ได้ด้วย ต้องย้ายเซิร์ฟอีกอะเจอแต่เซิร์ฟแฮกเกอร์เนี่ยวันนี้ <gasps> ผมเป็นฆาตกรอีกแล้วมา <laughs> โอ้โอ้เขามีสัตว์เลี้ยงด้วย สวัสดี โอ้ทำอะไรกันตรงนี้ เฮ้อ โอ้ คนนี้เขามีปืนโอ้โห ผมเลือกคนถูกแล้ว สวัสดีครับ ขอโยนก่อนเอาเฮ้ย มันมีคน หยิบปืนตอนไหน หัว ว้า วู้ฮู้ วู้ฮู้อ้าวมีดโดนกำแพง อ้าวมีดโดนกำแพงก็ เมื่อกี้คนถือปืนเขาอยู่ตรงไหนนะ ผมจำหน้าตาคนถือปืนไม่ได้ละ <laughs> ความจำสั้นมากผม เขาอยู่กันห้องนี้เหรอ เขายิงผมแน่เลยถ้าออกประตูนั้น ไม่ออกไปทางประตูนั้นหรอก ประตูนี้แล้วแหละ ฮ่าฮ่าหวัดดี ฮะ What เมื่อกี้ มีดผมทะลุหัวเขาเฉยเลย อ้าวเฮ้ย โดนยิง จีจี รอบนี้โยนไม่แม่นผม <laughs> โอเค ขอบคุณที่โอ้โห <laughs> ผมอยู่ดีก็บินเฉยเลยขอบคุณที่ดูวิดีโอนี้นะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ติดตามช่องผมด้วยนะครับ วันนี้ผมได้เล่นเป็นฆาตกร2ครั้ง ดีใจมาก บ๊ายบาย